สวัสดีค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพามาทำเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือช่วงนี้หน้าฝนเนาะหน่อไม้เยอะค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้สดต้มไว้ เขาเรียกว่าเมนูผัดหน่อไม้ ใส่กะหล่ำปีค่ะ นี่กะหล่ำปีเราล้างเรียบร้อยหน่อไม้ หั่นแล้วใส่พริกแห้งนะคะ กระเทียมไข่ค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปด้วย เมนูนี้จะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำห่อไปทานที่ทำงานแล้วก็ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า ใส่บาตรด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เรามาเตรียมตัว ผัดกันเลยค่ะ เครื่องเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องเราก็มีแค่นี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เราใส่น้ำมันกันก่อนเลยนะคะ แล้วเราจะตอกไข่กันนะคะ ไข่เราก็จะใส่5ฟองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันร้อนเสร็จเราก็ใส่กระเทียมกันเลยค่ะ เราผ่อนไฟก่อนนะคะ ใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ไปก่อนนะคะ ผัดหน่อไม้จะเยอะหน่อยนะ เพราะเราจะห่อไปทำงานกันด้วย แล้วก็จะใส่บาตรด้วยค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ บ้านนี้จะไม่ทานน้ำตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ผัดไข่กับหน่อไม้ให้เข้ากันดีๆก่อนค่ะ จะได้หอมๆ ผัดพริกแห้งต้องผัดหอมๆ ผัดแห้งๆนะคะ หน่อไม้ผัดพริกแห้งค่ะ เสร็จใส่กะหล่ำค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะไม่แห้งค่ะ ผักเราก็จะมีเห็ดปนไปด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเรากินสุกี้ผักเหลือของเมื่อคืนมีเห็ดด้วย มีแครอทด้วยค่ะ นี่ค่ะ แห้งๆแบบนี้เลย ก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผักเราสุกแล้วเนาะ น้ำผักก็จะออกมาหน่อยนึง เราจะใส่วุ้นเส้นนะคะ เราจะดูว่าผักเราน้ำมันมีไหมนี่ค่ะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นกันเลยค่ะ วุ้นเส้นจะใส่ตรงนี้นะคะ น้ำน้อยไปนิดนึงเนาะ เราก็เติมน้ำค่ะ แล้วก็รอให้วุ้นเส้นสุกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ วุ้นเส้นเราต้องให้วุ้นเส้นมันสุกตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ตักแบบนี้ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าผัดหน่อไม้จะหอมมาก ใส่น้ำมันหอยค่ะ ขอช้อนนิดนึง ใส่ผงนัวค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน รอจนมันแห้งดีๆ หอมๆค่ะ เราก็ผัดไปแบบนี้สัก 10 นาทีนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจนกว่าเราจะพอค่ะ นี่ค่ะ ก็ผัดถึงขนาดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็หอมๆแล้วเนาะ สุภาพรจะไม่ชิมนะคะ คิดว่าพอดีแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้นี่จะรสชาติแบบอ่อนๆด้วย <coughs> โอ้ย ปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเติมด้วยพริกไทยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเราหอมๆมากค่ะ เราจะไปทานข้าวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปทานข้าวกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดเราหอมมากเลยค่ะ เราจะไปทานข้าวกันเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นหรือใส่ไข่ค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณทุกการกดไลค์ การกดแชร์ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา ขอบคุณมากนะคะ ได้ชมคลิปจนจบ ขอบคุณจริงๆค่ะ